จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ตอบสิ อ้าวไปหาพี่นีได้ ไป อย่าเหยียบผักนะ อากาศยามเย็นนะคะ บ่าย สี่โมงเย็น กำลังคิดจะซื้อข้างๆดีไหมนะ <laughs> เอาตังค์ที่ไหนก่อน สวยมากนะคะ อากาศดีกำลังเย็นสบาย